ไปห้างสรรพสินค้านะคะเวลาเห็นคุณแม่ซื้อของใส่รถเข็นแล้วอยากซื้อบ้าง
ใช่ครับ
นะคะตัวนี้ก็เลยซื้ออยู่บ้านก็ได้นะคะ เรามีรถเข็นัให้และอุปกรณ์มีให้ไหมคะนะคะ
คร บ มีให้ครับ
โอ้โหเหมือนในกล่องเลยนี่คะเห็นไหมคะหัน้ากล่องของเยอะขนาดนี้
ใช่คร บ ใช่ครับ
แกะออกมาเพียบเลยค่ะ
ครับ
เป็นไงคะพี่เต้ราคานี้
นี่ครับตัวนี้นะครับจากราคาปกติอยู่ที่ 499 บาทครับ วันนี้เราลดให้เหลือเพียงแค่ 350 บาทเท่านั้นครับ เรียกได้ว่าคุ้มมากๆเลยครับ
350 บาทเองเหรอพี่เต้
ใช่ครับมี
จาก 499 เหลือ 350 บาทเองเหรอ
ใช่ครับ มีผลไม้เยอะแยะแล้วก็มีกล่องขนมมากมายคร
ตัวันี้ในข้างกล่องว่าระบุทั้งหมด
บ
56 ชิ้นเลยเหรอคะ
ใช่คร
โอ้โหมี2สีใช่ไหมคะตัวนี้
ับ ครับมีสีชมพูนะครับ ก็คือตัวนี้ครับ แล้วก็จะเป็นสีน้ำเงินครับ
อ๋อสีพาสเทลสวยๆแบบนี้เลย
ใช่คร
แล้วรถัเข็นดูนะคะไม่เล็กนะแม่จ๋าไม่เล็กนะคันใหญ่นะ
บ ครับ ครับ แล้วก็แข็งแรงมากด้วยครับ
แข็งแรงด้วยค่ะโอ้สุดยอดเลยค่ะโอ้ ตัวนี้ล้อใหญ่เข็นง่ายนะคะแม่จ๋าใครที่อยากให้น้องๆแบบไปไปห้างอย่างเงี้ย
ใช่ครับ คร
น้อังๆอยากเข็นบ้างนะคะก็สามารถซื้อเอาไปเข็นอยู่บ้านเองได้เลย
บ ครับ ใช่ครับแล้วตัวนี้นะครับ เข็นลื่นไม่ฝืดด้วยนะครับ เพราะบางทีครับรถเข็นของเล่นบางคันครับ จะเข็นฝืดๆนะครับแต่ร้านเราครับไม่มีรถเข็นที่ฝืดเลยครับ
โอ้เข็นยาก เข็นง่ายเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
ประกอบยากไหมคะเนี่ย
ประกอบไม่ยากเลยครับ
ประกอบก็ง่ายนะคะของเล่นคุณภาพดีงานแข็งแรงไหมคะ
ใช่ครับ ใช่ครับพลาสติกคุณภาพดีมากๆเลยครับ
ชอบตรงที่ว่ามันมีอุปกรณ์ให้เยอะเหมือนหน้ากล่องนี่แหละ
ใช่ครับ
คือแบบว่ามันเห็นหน้ากล่องแล้วมันเยอะอะบางทีเปิดมาข้างในมันไม่เยอะอะแต่ตัวนี้มันเยอะจริงๆเราแกะมาให้ดูแล้วมันเยอะมากเลย
ครับตัวนี้นะครับช่วยฝึกพัฒนาการของน้องๆด้านการหยิบจับด้านการใช้สมองแล้วก็ด้านการมองเห็นครับ
เออ เราอยากจะช็อปนมช็อปคุกกี้ผลไม้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ช็อกโกแลตโดนัทโอ๊ยมีครบเลยค่ะน่าเล่นมากเลยเพราะว่ามันทำเลียนแบบของจริงอะ
ครับพิซซ่าก็มีครับ
พิซซ่าก็มีคือใครที่มีชุดเคาน์เตอร์ครัวอยู่แล้วมาช็อปตัวนี้เพิ่มได้เลย
ครับ ใช่คร
เพิ่มอรัรถรสในการเล่นชุดเคาน์เตอร์ครัวเลยใช่ไหมคะ
บ ครับ แต่ถ้าใครไม่มีชุดเคาน์เตอร์ครัวแล้วอยากได้ชุดเคาน์เตอร์ครัวก็มาซื้อที่ร้านเราได้ด้วยนะคร้ับ
โอ พี่เต้ไลฟ์สดไปแล้วนะไม่แพงด้วยเนาะ
ใช่ครับ ครับ
นะมาช็อปได้เลยหรือถามพี่แอดมินก็ได้เดี๋ยวส่งรูปให้เลือก
ใช่ครับ แล้วสำหรับใครนะครับที่อยากดูคลิปย้อนหลังครับ สามารถไปดูได้ทางช่อง YouTube ของเราได้เลยครับ
โอ้ดูช่อง YouTube ก็ได้เลยนะคะติดตาม YouTube ร้าน
ใช่ครับ
Goldfishtoy ได้อีกนะเพราะพี่เต้จะรีวิวแล้วก็เอาลง
ใช่ครับ
YouTube ให้ด้วย
ใช่คร
ค่ะนัอกจากรถเข็นช้อปปิ้งแล้วมีตัวไหนอีกบ้างคะ
บ มีครับตัวต่อไปนะครับ
มาเลยค่ะเรามีของเล่นเยอะวันนี้บอกแล้ว